กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุณทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดคุยกับเรื่องราวจาก Wizarding World กันกับเรื่องของอันดับการดวลที่สำคัญที่สุดในแฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องราวของแฮร์รี่พอตเตอร์และก็คาถาและหลังจากนั้นนะครับเราจะกลับมาถึงเรื่องราวของตัวละครกันบ้างแต่จะเป็นตัวละครจากเรื่องอะไรนั้นเพื่อนๆคอยติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าในคลิปเรื่องราวของตัวละครนั้นผมไม่เคยลืมนะครับแต่มันต้องทำไปตามคิวจริงๆครับเพราะคลิปตัวละครแต่ละคลิปนั้นใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลเป็นอย่างมากเพื่อให้ได้ข้อมูลของตัวละครนั้นๆให้ได้มากที่สุดบวกกับงานของผมในตอนนี้นะครับที่ถาถมเข้ามาแบบยังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆแต่ไม่ว่าจะยังไงเลยนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันแต่ก็เอาเถอะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปคุยกับเรื่องราวการดวลที่สุดในโลกเวทมนต์ว่าครั้งไหนที่สำคัญครั้งไหนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกเวทมนต์วันนี้เลยครับเราเตรียมเอาไว้หมดแล้วอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าครับเราไปรับชมและรับฟังกันเลยดีกว่า การต่อสู้ระหว่างกิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตกับเซเวอรัส สเนปหลายๆคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมการต่อสู้นี้ถึงกลายเป็นศึกที่สำคัญก็จริงนะครับที่ล็อกฮาร์ตเนี่ยขึ้นไปไม่ถึงนาทีก็โดนปลดอาวุธซะแล้วแต่นั่นแหละครับคือความสำคัญของการต่อสู้ในครั้งนี้เพราะว่าแฮร์รี่ครับได้เห็นคาถาปลดอาวุธจากเซเวอรัส สเนปเป็นครั้งแรกอย่างคาถา Expelliarmus และนั่นแหละครับมันจะกลายเป็นคาถาประจำตัวของแฮร์รี่พอตเตอร์ไปอีกนานเลยครับมันก็น่าสนใจอยู่หรอกนะครับที่อาจารย์สอนวิชาปรุงยากลับแสดงให้เห็นถึงคาถาปลดอาวุธจนมันกลายเป็นคาถาหลักของแฮร์รี่พอตเตอร์ขนาดการต่อสู้ถึงชีวิตนะครับแฮร์รี่ยังใช้คาถานี้อยู่เสมอเลยเรียกได้เลยครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้สเนปเป็นคนสอนคาถาให้แฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยตัวของเขาเองครับ การต่อสู้ระหว่างแฮร์รี่พอตเตอร์และโวลเดอมอร์นี่คือการต่อสู้ตัวต่อตัวครั้งแรกของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับโดยที่มีชีวิตของเขาเป็นเดิมพันคนหนึ่งร่ายคาถาคำสาปพิฆาตส่วนอีกคนหนึ่งร่ายคาถาปลดอาวุธแต่นี่ไม่ใช่ความน่าสนใจของมันครับหากแต่ว่าที่น่าสนใจจริงๆก็คือเอฟเฟกต์จากไม้กายสิทธิ์ครับที่มีแกนกลางเดียวกันต่างหากและแกนกลางนั้นก็คือขนหางนกฟีนิกซ์ที่มาจากฟ็อกนั่นเองครับมันทำให้เกิดคาถาสะท้อนกลับจนเกิดเหตุการณ์ที่เหล่าดวงวิญญาณมากมายที่ตายด้วยไม้กายสิทธิ์ของโวลเดอมอร์ออกมาให้เราได้เห็นกันเหตุการณ์นี้นะครับไม่ใช่เหตุการณ์ที่เห็นง่ายๆในโลกเวทมนต์เลยและแทบจะไม่มีใครเลยครับในชีวิตนี้ที่จะได้เห็นมันด้วยซ้ำนั่นแหละครับทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้มันพิเศษ การต่อสู้ระหว่างอัลบัส ดัมเบิลดอร์และลอร์ดโวลเดอมอร์การต่อสู้ในครั้งนี้นะครับคือศึกการต่อสู้ของจอมพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนโดยแท้จริงเลยครับเราจะได้เห็นรูปปั้นโล่เชือกกลายเป็นงูฟีนิกซ์กลืนคำสาปคาถาน้ำและคาถามากมายที่ถูกนำมาใช้ในการต่อสู้ในครั้งนี้นี่คือการต่อสู้ที่ถูกจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพียงแค่มันคือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ครับแต่มันคือการต่อสู้ครั้งเดียวที่อัลบัสประชันกับโวลเดอมอร์จนคอร์เนเลียสฟัดเห็นกับตาตัวเองและเชื่อว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดกลับมาแล้วไม่ว่าเราจะอ่านในนิยายหรือว่าดูฉบับหนังไม่ว่าจะยังไงเลยก็ตามนะครับการต่อสู้ในครั้งนี้คือการต่อสู้ที่มันที่สุดเท่าที่เคยมีมาจริง การต่อสู้ระหว่างมอลลี่ วีสลีย์และเบลลาทริกซ์ เลสแตงการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับที่แรกก็ไม่เกิดขึ้นหรอกครับแต่พอเบลล่าไปโจมตีเข้ากับจินนี่วีสลีย์ลูกรักประจำบ้านของวีสลีย์เท่านั้นแหละครับมอลลี่ก็เลยต้องออกโรงด้วยตนเองไม่แปลกเลยครับในฝีมือของมอลลี่ที่เธออยู่ในภาคีตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับเราไม่เคยได้เห็นฝีมือคาถาของเธอเลยและนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราแปลกใจว่าเอ้ยมอลลี่เก่งขนาดนี้เลยเหรอเธอดุ่มเข้ามาหาเบลลาทริกซ์ เลสแตงเลยครับแล้วก็เปิดประโยคที่ละลายคนน่าจะติดหูกันเป็นอย่างดีไหนลองพูดพร้อมกันสิครับอย่ามาแตะต้องลูกสาวของฉันนาง ชัดเจนครับแสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้แต่การต่อสู้ในครั้งนี้นะครับทำเอาเบลลาทริกซ์ เลสแตงถึงกับหน้าเปลี่ยนสีเลยครับใช่ครับเพราะเบลลาทริกเองก็ไม่คิดว่ามอลลี่ วีสลีย์จะเก่งขนาดนี้และนั่นแหละครับคือสิ่งที่นำเบลลาทริกซ์ เลสแตงไปสู่ความพ่ายแพ้นี่น่าจะเป็นการต่อสู้ที่หลายๆคนไม่คาดคิดก็ได้นะครับ การต่อสู้ระหว่างแฮร์รี่พอตเตอร์กับลอร์ดโวลเดอมอร์ยังเป็นอีกหนึ่งการต่อสู้ประวัติศาสตร์จริงๆนะครับและเช่นเคยครับโวลเดอมอร์ใช้คาถาอวาดาเคดัฟลาในขณะที่แฮร์รี่ใช้เพียงแค่เอ็กซ์เพเรียมัสก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสองคนนี้มักจะประชันด้วยคาถาที่เป็น signature ของตัวเองแต่ครั้งนี้ครับมันคือครั้งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า มันคือการเปลี่ยนแปลงและกอบกู้โลกเวทมนต์แฮร์รี่สามารถชนะเจ้าแห่งศาสตร์มืดและอยู่เหนือผู้เสกความตายครอบครองไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ก็ไม่แปลกหรอกครับที่หลังจากนี้มันจะกลายเป็นตำนานของชายที่มีชื่อว่า แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของการดวลที่สำคัญที่สุดในแฮร์รี่พอตเตอร์เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าการต่อสู้ครั้งไหนที่สำคัญที่สุดมาแชร์กันหน่อยครับแต่ไงเลยก็ตามนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกันและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ